เวลาที่เราทำ IF เนี่ยมันจะไปมีผลต่อยีนที่กำหนดอายุของสิ่งมีชีวิต คนเราทุกๆคนเนี่ยมันจะมีรหัสพันธุกรรมอยู่ใช่ไหมคะ แล้วช่วงอายุของคนเราเนี่ยมันจะถูกกำหนดโดยยีน ทุกๆครั้งที่เกิดการแบ่งเซลล์เนี่ยนะมันก็จะทำให้ยีนน่ะมันเสียหายไปใช่ไหมมันก็จะหดสั้นลงเรื่อยๆทุกครั้งที่เรามีการแบ่งเซลล์งั้นการทำ IF เนี่ยมันก็จะไปปกป้องนะกลไกนี้เนี่ยไม่ให้ไม่ให้เซลล์มันถูกทำลาย ผลก็คือจะทำให้อายุยืนขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ เจ็ด ข้อดีของการทำ IF นะคะ การทำ IF หรือว่า intermittent fasting เนี่ยมันเป็นการอดอาหารเป็นช่วงๆนะหมายความว่าใน หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะเราจะมีการกินอาหารให้จบเป็นมื้อ จะไม่มีการลากยาว ไม่มีการกินจุบจิบนะเราจะเอาทุกอย่างมารวบกินในมื้อให้จบไปนะคะซึ่งแต่ละมื้อเนี่ยก็จะห่างกันอย่างน้อยที่หมอศรินเคยคุยไว้ก็คือว่า สี่ ชั่วโมงนะให้พวกเราทำตามได้ง่าย ๆนะคะ ซึ่งการกินแบบนี้แหละเขาเรียกว่า intermittent fasting เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราจะกิน สาม มื้อก็ได้ สอง มื้อ หรือแม้กระทั่ง หนึ่ง มื้อก็ยังได้เลยนะ ก็คือกินวันละครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าการกินวันละครั้งเนี่ยมันจะต้องแบบฝึกร่างกายมาพอสมควรนะอาจจะต้องเริ่มจาก สาม มื้อก่อนก็คือกินแบบ สี่ สี่ สิบสอง ก่อนนะแล้วก็มากิน แปดทับสิบหก นะแล้วถึงจะมากิน ยี่สิบสามทับหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ๊ะแล้วมันมีข้อดีของการทำ IF เนี่ยมันมีอะไรบ้างข้อแรกที่ทุกคนหวังผลช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักมากกว่านั้นก็คือลดพุงด้วยก็คือรอบเอวเนี่ยแหละนะแต่ว่าการทำ IF เนี่ยการันตีได้เลยว่าไอ้ตัวที่หายไปส่วนใหญ่จะเป็นแฟตมาข้อที่สองสำหรับใครที่มีภาวะเรื่องของความดันสูง ในการลดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า fasting สองสามวันแล้วลดเลยก็ไม่ใช่ คือผลในเรื่องของการลดความดันมันจะต้องแบบทำ IF เนี่ยไปสักระยะหนึ่งแล้วนะอาจจะแบบสัก สองถึงสาม สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งนะคะก็จะทำให้ความดันเนี่ยนะจากที่สูงเนี่ยมันค่อยๆลดลงมา แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เราแบบหยุดทำ IF ก็คือกินตามปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคนที่เป็นโรคก็อาจจะกลับไปเหมือนเดิมอ่ะมาดูในเรื่องของประโยชน์ข้อที่สามก็คือการที่ช่วยลดอักเสบในร่างกาย ในร่างกายของเราเนี่ยนะมันเกิดการอักเสบอยู่ตลอดเวลาสารก่ออักเสบเนี่ยนะมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งชื่อว่าไซโตไคน์นะแต่ว่าเป็นไซโตไคน์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ทีนี้การทำ IF เนี่ยมันก็จะยิ่งช่วยทำให้การอักเสบลดลงได้มากขึ้นไปอีก ทีนี้เขามีการศึกษาที่น่าสนใจพวกเราว่าในกลุ่มของชาวมุสลิมที่เขาจะต้องถือศีลอดใช่ไหมในช่วงที่ถือศีลอดเนี่ยเขาพบว่าโปรตีนไซโตไคน์เนี่ยมันจะลดลงหลังจากที่ทำ IF ไปประมาณ สาม สัปดาห์ มีการเก็บข้อมูลใน ผู้ใหญ่ในคนที่เป็นหอบหืด พบว่าอาการหอบหืดในผู้ใหญ่เนี่ยก็จะดีขึ้นหลังจากทำ IF ข้อต่อไปนะคะ ใครที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยการทำ IF เนี่ยจะช่วยลด แอล ดี แอล นะ โดยเฉพาะตัวการทำ fasting เนี่ยก็มีผลในเรื่องของการลด แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลลงนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่มีข้อมูลสำหรับ เอช ดี แอล นะว่า เอ๊ะแล้ว เอช ดี แอล อ่ะมันจะเพิ่มขึ้นด้วยไหม การทำ IF เนี่ยไม่ได้มีผลชัดเจนกับในเรื่องของ เอช ดี แอล ว่าเพิ่มขึ้นไหมนะ ข้อมูลมันยังไม่พอนะคะ แต่ผลเรื่อง แอล ดี แอล เนี่ยมีข้อมูลออกมา support ละ ข้อที่ ห้า เรื่องของสมองนะ ตัวนี้จะเพิ่มการทำงานของสมองทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น มันมีการศึกษาพบว่าการทำ fasting ในหนูนะนี่ในหนูนะมันโชว์ว่าสมองเนี่ยพัฒนาดีขึ้นทั้ง สอง ด้าน ก็คือด้านในเรื่องของเขาเรียก brain structure ก็คือโครงสร้างของสมองและการขยายเจริญเติบโตของ nerve cell ก็คือเซลล์ระบบประสาท มาดูข้อที่ หก ช่วยลด insulin resistance เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอะทำ IF IF เนี่ยมันจะช่วยทำให้ความไวของกล้ามเนื้อหรือว่าเซลล์ต่างๆ ของร่างกายเราเนี่ยไวต่ออินซูลินมากขึ้นมันก็take เอาน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ได้นะ ผลก็คือในคนที่เป็นเบาหวานก็เอาง่ายๆก็คือดีขึ้นจากการเป็นเบาหวานได้นะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ต่อมาต่อมาข้อที่ เจ็ด ก็คือช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยทำให้ช่วงกลางวันเนี่ยเราตื่นตัวได้มากขึ้นด้วย ก็คือมันจะช่วยแบบส่งเสริมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะให้มันเข้าที่เข้าทางนะตอนกลางคืนเธอควรจะนอนนะจ๊ะ ตอนกลางวันเธอควรจะ alert นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนี่ IF ทำหน้าที่นี้นะคะ การที่เรานอนตอนกลางคืนเนี่ย IF เนี่ยจะมีผลลด REM sleep ย่อมาจาก rapid eye movement นะก็คือช่วงที่แบบกรอกตาไปมาอย่างรวดเร็วระหว่างที่เราหลับ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงฝันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่สมองก็จะเริ่มแบบโหลดความจำลงไป มันลดช่วง REM sleep ลงก็แปลว่าเราก็อาจจะมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น ทีนี้มาดูข้อ แปด นะ ก็คือมันจะช่วยเพิ่มเรื่องของภูมิต้านทานนะจ๊ะ ข้อ เก้า เรื่องผิว เพราะว่าการทำ IF จะช่วยให้ผิวดีขึ้น ลดการเป็นสิวนะจ๊ะ และสุดท้ายข้อ สิบ จะทำให้มีชีวิตยืนยาวขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมอันนี้อธิบายได้จากการที่เวลาที่เราทำ IF เนี่ยมันจะไปมีผลต่อยีนที่กำหนดอายุของสิ่งมีชีวิต คนเราทุกๆคนเนี่ยมันจะมีรหัสพันธุกรรมอยู่ใช่ไหมคะ แล้วช่วงอายุของคนเราเนี่ยมันจะถูกกำหนดโดยยีน ทุกๆ ครั้งที่เกิดการแบ่งเซลล์เนี่ยนะมันก็จะทำให้ยีนอ่ะมันเสียหายไปใช่ไหมมันก็จะหดสั้นลงเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เรามีการแบ่งเซลล์งั้นการทำ IF เนี่ยมันก็จะไปปกป้องนะกลไกนี้เนี่ยไม่ให้ไม่ให้เซลล์มันถูกทำลาย ผลก็คือจะทำให้อายุยืนขึ้น ก็ให้พวกเราเลือก IF แบบที่พวกเราแบบถนัดนะ แล้วก็เอาที่แบบตัวเองทำได้ระยะยาวนะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน love you บ๊ายบายค่ะ